โอ้โห เจอแพ้เลยอาเซดดีครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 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 เฮ้ย reload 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 โอ้โห ไม่ต้อง reload ป่ะ เฮ้ยแรงนะ แรงนะ นี่แล้วใครซีดเออใครซีดเออหายตัวครับ เสร็จดีจ้า อีกตัวหนึ่งครับผม ช็อตไปเรียบร้อยก็ไลค์กันไปครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการต้อนรับเข้าสู่ War Robot เก้าจุดเจ็ด Lunar New Year อย่างเป็นทางการ ว้าว หรือว่าอีเวนต์ตรุษจีนของเรานี่เองครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องต้อนรับตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อวานนะเพื่อนๆคือ ที เอ็ม เขาอาจจะติดปัญหาอะไรเล็กน้อยยังไม่ได้ส่งมอบของมาให้ครับ แต่ตอนนี้ได้มาแล้วนี่เลย ว้าว เรามาดูกันก่อนครับผมนี่ พระเอกของเรา ตัวเล็กๆ <laughs> เขียวๆเป็นตั๊กแตน แต่ว่ามันก็ดูเหมือนหัวงูงูเขียวอะไรอย่างงี้นะก็เสือโหลครับผมและตอนนี้อยู่ Mark สามแล้ว <laughs> เตรียมเตรียมระวังระวังตูดไม่ให้ดี ตูดจะไหม้ครับผม นี่ เวลาตอนเจ้าเสือโหลครับผม Mark สองใช่ไหมความสามารถของมันน่ะจะจะมีเวลา สามสิบห้า วินาทีครับ แต่พอพอขึ้น Mark สามแล้ว มันก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบ วิครับผม แล้วดูเลือดมัน สองแสนสองพัน ครับผม ถือว่าน้อยนะสำหรับหุ่น Mark สามครับ แล้วก็ speed ที่ หกสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง warp ได้ สาม ครั้ง แต่ว่าจริงๆนะ warp ไป หนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ warp ไปหาศัตรู warp ไปหาศัตรูครั้งที่สาม warp ไปหาศัตรูครั้งที่สี่ แล้วก็ warp กลับ เฮ้ยเอาจริงๆมันเหมือนว่า warp ได้ ห้า ครั้งเหรอ <laughs> คือไม่ใช่แบบ Revenant ใช่ไหมที่ warp ไปครั้งเดียว แต่นี่คือเหมือนแบบ warp ไปแล้วก็ warp ได้สามครั้งแล้วก็ warp กลับได้ เออ อันนี้มันต้องเรียกว่า warp กี่ครั้งกันแน่เนี่ย มาพร้อมกับปืนเลยครับผมปืนไลมิงเฟงบาวแล้วก็ชิแฟงครับผม อันนี้สำหรับขนาดกลางนะ ไลมิงครับ นี่ damage อยู่ที่ สี่พัน ครับผม ปืนระยะ หนึ่งร้อย เมตรอะ และนี่ขนาดใหญ่ครับผมเฟงบาวครับ damage อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ยิงที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็ reload แค่ หก วินาทีเท่านั้นเองครับผม แล้วก็สามารถล็อกขาได้ด้วยนะอ้ออ้ออ้อ ล็อกขาได้ และปืนขนาดเล็กครับผมที่แฟงนะนี่ damage อยู่ที่ สามพันสองร้อย ครับ ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ และอัปเดต เก้าจุดเจ็ด เนี่ยมันก็ยังมีการ nerf buff ใช่ไหมซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเขาอาจจะรู้แล้วว่าผมเคยแจ้งข้อมูลไปแล้วว่ามันมี nerf มี buff อะไรแต่ว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาด้วยเพื่อนๆนี่เลยเห็นไหม Balance Change ครับผม ซึ่งมันจะมีอันนี้เลย เซราฟครับ เซราฟเนี่ยจะเพิ่มเลือดให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหมทนกันไม่หวัดไม่ไหวยิงเข้ามาเลยเพิ่มตั้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ยังดีนะดีกว่าเขาเพิ่มมาแต่ว่ามันก็โดน nerf ไปครั้งหนึ่งใช่ไหม Force Field เนี่ยคือตัวสำคัญครับผมที่โดน nerf ไปแต่เขาก็ไม่เอากลับมาให้นะ เพิ่มให้มาแต่เลือดและยังมีนี่เลย Blind Hazard Decay ครับผม เพิ่ม damage ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอตอนแรกผมว่าไออันแรกอะนะ ไอ ซึ่งตอนแรกอะผมว่าไอ้เจ้าปืนทั้งสามชนิดเนี้ยเฮ้ยมันเล่นดีอยู่แล้ว ยิงแรงอยู่แล้ว และเพิ่มเลือดขึ้นมา และเพิ่ม damage ขึ้นมาให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งผมว่ามันน่าจะโอเคมากๆเลย และสำหรับวันนี้ครับเพื่อน เราจะไปลงสนามกันด้วยเจ้าสองตัวนี้เลยนี่นี่เออเริ่มดู อีกตัวนึงอีกตัวนึงไอตัวนี้ Mark สามใช่ไหม ไอตัวนี้ ได้แค่สิบสอง Mark สองครับผม โทเค็นหมด ก็เลยได้แค่นี้ แต่ว่า skill นักบินของผมทั้งสองคนเนี่ยใช้เหมือนกันเลยนะ ก็คือน้องนี่เลยครับผมไบซิงน้องไวสตาร์ของเราครับผม จะทำให้เวลาเจ้าเฉินโล หายตัวเนี่ย แล้วมันจะมีโล่ และโล่ของเฉินโลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก หมื่นห้าพัน ครับผม skill ต่างๆก็ตามนี้เลย นะประมาณนี้ ไปไปครับผม ไปลงสนามกันดีกว่า เจ้าเฉินโลในสนามแรกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผม ไปกันเลย ว้าว อันนี้เป็นยึดครองครับผมเราเปิดด้วย นี่แล้วด่านโคตรกว้างขนาดนี้นะ จะรอดปะเนี่ย อันเนี้ยคือเขาบอกว่าไม่ควรไปเป็นกลุ่มควรแยกเดี่ยวมาเป็น lone wolf หมาป่าเดียวดายครับผม เนี่ยแล้วเราก็ซ่าอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เราด่านกว้างๆอย่างนี้จะรอดเหรอวะ โอเคครับ ไม่จะหุ่นอะไรวะเนี่ยมันเร็วจังวะ ไปหากันครับผม เน่เน่โอ้โห ช็อตช็อตไปครับช็อตไปครับช็อตช็อตช็อตเสร็จนะเสร็จนะเฮ้ยไม่เสร็จ เสร็จไปโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ว้าวว้าวว้าวลบก่อนโอ้โห น่ากลัวกลับบ้านดีกว่าแอ โอเค นี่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 ลอง skill ครับ อุ้ยอะไรเนี่ยมายิงเรา โอ้ย ไอเดกอนครับ ตัวนี้ครับไปหากันครับไทฟอนครับ โอ้ ไปหายทีนึง เสร็จพี่เสร็จพี่เฮ้ยโลกิครับ โอ้ยโอ้ยโว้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 ไอ้นู่นครับ โอ้โห ยังตึงยังตึง ช็อตได้ไหมช็อตได้ไหมกลับบ้านดีกว่าครับผมไม่รอดว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ <laughs> โอ้ยมันแข็งเฮ้ยเสาเปลี่ยนอะอิโลกิอิโลโว้วโว้ว อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เลือดจะหมดเลยเลือดจะหมดเลย โอ้โหคือเราตัวรีบเลยแล้วคือด่านเนี้ยมันกว้างไงแล้วเราจะรอดเหรอเราจะรอดเหรอฮิวก่อนครับ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ถึงอีกคือระยะมันจึงลึงมากเลยนะ โอเค ยานแม่ไปก่อนครับ ว้าวว้าว เสร็จไปจ้าเสร็จอุ้ยเดกอน เดี๋ยวเรา reload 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 กลับบ้านกลับบ้านด่วนโอเค มา เกือบไม่รอด <laughs> นี่คือสนามแรกเรายังไม่ชินไงคือเอาจริงมันใน test server ครับผมกับของจริงเนี่ยมันต่างกันนะพอสมควรนะ ในของจริงโคตรแรงเลยอะศัตรูอะนะไม่ใช่เรา <laughs> โอ้ อะไรมันจะไปไหนได้วะเนี่ย ไปครับ นี่แล้วใครซีเดอใครซีเดอหายตัวครับ เสร็จดีจ้าอีกตัวหนึ่งครับผม ช็อตไปเรียบร้อยก็ไลค์กันไปครับกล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 ับไงอะกลับยังไงอะมันไกลขนาดนี้ โอเค โอ้โหเกือบไป แล้วด่านนี้นะ น้ำตาจะไหลกว้างเหลือเกินเฮ้ยแต่ว่าเสาพอได้อยู่ แล้วเราสงสัยต้องเอาเฟสชิปมาแทนฮิวเลือดว่ะ คือถ้าเกิดใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆอ่ะมันมันมันหลบไม่ได้ไงมันฮิวเลือดไม่ได้ไง ผมว่ายังต้องต้องจัดการไอโลกิตัวนี้ก่อนนะผมว่า คือมันแบบ มันป่วนมากๆเลยอ่ะ ว้าไปทิ้งครับ เอ้าโลกิโดนลูกหลงก็เศษไปอีกตัวหนึ่ง โอเคครับไปหาตัวนี้กันดิ ช็อตไปครับ อ้าวโดนเลยโดนยกเลยสองกราบกราบกราบเร็ว โอเคโอ้ยอะไรกันนี้ <laughs> ว้าว อุ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนครับเฮ้ยไม่ถึงว่าระยะอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้วถึงแล้วถึงแล้วเรียบร้อยไปครับ โอ้โห หิวเลือดด่วนเลยครับ นั่นไงนั่นไงแล้วปืนละร้อยเดียวปืนละร้อยเดียวปืนละร้อยเดียว โดนล็อกเลยโดนล็อกเลยครับ สวยแล้วสวยแล้วไปก่อนครับ ไม่ทัน จะไม่ทันได้ยังไงวะมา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 ลองดูดิลองดูดิอีกตัวอีกตัวอีกตัวหนึ่ง โอ้โห อ้าวหายตัวครับ ไปอยู่ข้างหลังดีกว่าครับผมตัวนี้ครับช็อตสองตัวเลยช็อตสองตัวเลยนี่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 เฮ้ยหายตัวไปแล้วมันไป <laughs> มั่วมากเลยอะ มั่วมากเลยอะ โอเคครับหายตัวอีกทีนึง เสร็จไหมเสร็จไป ช็อตไปครับอือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปครับไปหาเชลดีกว่า อ่าโดนยกเลยเสร็จกันนิวไม่ถึงไม่ถึง ฮิวฮิวฮิวอ่าหายหายหายครับมาที่อะไรเนี่ย โอ้ my god ไปแล้วไปแล้วเพนเพนเพนโอ้ยโอ้ยกลัว <laughs> เหนื่อยว่ะเล่นนี่แล้วเหนื่อยว่ะ คือแบบนี้นิวตันมันก็จ้องจะเล่นเราอ่ะ เออนี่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 อ้าวหายไปไหนแล้ว นี่ครับแมงป่องครับเสร็จไปครับ ไปนี่ครับผมเชลเหรอ ล่วงไปแอซิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปหานี่กันก็ได้ครับผม โอเคแฟนทอมเหรอแฟนทอมเหรอ โอ้ยกลับก่อน เฮ้ยไม่ไม่กลับอ่ะมันไม่กลับอ่ะโอเคสองหนึ่ง ฮอตไปครับเงียบอ้าวเสร็จเลยเออแอซิดครับ โอ้โห คืออะไรกันวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันโหดร้ายยังไง ก็คือด่านขว้างกับอาวุธระยะหนึ่งร้อยเมตร ซึ่งมันไม่ได้ดิ <laughs> โอเคเราตามหลังพี่ดอไปแล้วกันครับผมนี่ไงเราตามหลังผู้ใหญ่ครับโอ้โห หายตัวครับลุยกัน ไซฟอนครับเสร็จไปอีกหนึ่งครับ ว้าวว้าวว้าวหายตัวหายตัว โอเคครับเมนเดอร์ครับ เสร็จไปครับ อุ้ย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 เสร็จไปตัวหนึ่ง ไหนวะไหนวะไหนวะลงยันแม่ไปก่อนลงยันแม่ไปก่อน โอเค แต่ <laughs> มาลุยเกมต่อไปครับผมลุยจุดสัญญาณ เราจะแน่นอนว่าต้องเปิดด้วยสโลพระเอกของเราก่อนเลย โอเค เราเข้าเสากัน นะ โอ้โอ ตัวอะไรเนี่ยกระทิงหรือเปล่า ไปนู่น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  โอ้โหไม่น่ารอดแล้วละมั้ง เฮ้ยแพ้เหรอ แพ้ครับ อุ้ยอุ้ยแพ้อย่าเพิ่ง <laughs> เสร็จป่ะเสร็จป่ะไม่เสร็จเสร็จแอซิดครับ เฮ้ยเฮ้ยมาเสานี่เหรอมาเสานี่เหรอไหนวะไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนบ้างเนี่ย โอ้อยู่นี่อยู่นี่ช็อตอ reload <laughs> โอ้โหชีวิตโอ้ my god โอ้ my god อ้ายลบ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 กลับก่อนครับ โอ้โห เฮ้ยแพ้มา รู้สึกมีความแค้นเคืองในแววตานะจ๊ะ <laughs> อะไรวะ หิวเลือดก่อนครับ โอ้ย มาเด้ช็อตเข้าไปช็อตเข้าไป หายตัวครับ แงกแงกแงกเข้าไปแงกแงกแงกเรียบร้อย reload ก่อนครับ โอ้โหเลือดเราจะตายแล้วเลือดเราจะหมดแล้วเนี่ย หิวเลือดได้ไหมหิวเลือดได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอฟเฟกต์หมดแล้ว โอเค นี่นี่ครับตัวนี้ครับ มาดิมาดิถึงระยะแล้วไปฮะอ้าวโอ้โหลืมไปปะโถ skill มันจานจนลืมเลยเนี่ยว่ากด skill อยู่ <laughs> ไม่เป็นไร cooldown เร็วครับ อืมตัวอะไร เนี่ยตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าไปครับ Ultimate Fenrir oh my god ยันแม่ลงไปก่อน ช็อตเข้าไปครับช็อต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 กลับมา กลับหลังกลับหน้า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 กลับหลัง เซตเซต อ่ะงง <laughs> แล้วเราก็กลับครับผมเฮ้ยกลับกลับกลับอยู่นี่มันอยู่โอ้ยสวยแล้วครับ โอ้ my god โอ้ my god ลบลบลบ โอเค โอ้โห ไหนกันอ่าศัตรูจะหมดแล้วไอ้นู่นนู่นนู่นงู อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิ sorry นะ sorry นะ จัดมาครับ เร็ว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  งงงงงงอ่ะกลับไปทีนึงอ่ะชแวบชแวบ reload ครับ <laughs> จัดมาครับ อุ้ยบลายเฮ้ยแต่บลายมันก็ไม่ได้ผลกับเราป่ะล่วงครับผม โอ้โหช็อตก่อนช็อตก่อนช็อตก่อน โอเคให้ reload ให้ reload มาอยู่ไหนกันเด็กบายนานจังเว้ยเฮ้ย ตัวนี้ครับ ไปกัน แพ้ครับแพ้ครับ เสร็จป่ะเสร็จป่ะ ล่วงไป ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอเคบ้านเขาหมดแล้วเหรอ ว้าว โอ้ยไกลจังเว้ย <laughs> เดี๋ยวเรารอให้ skill หมดแล้วเราก็จะกลับที่เดิมครับ ปั๊บ ปิ้งที่เดิมเราอยู่ไหนเนี่ยโอเคโอ้ย มีแต่วูบวาบไททันเหรอเนี่ย โอ้ยลุกช็อตไม่ไหวนะช็อตไม่ไหวนะ ตัวไหนใกล้ๆนะนี่นี่นี่ครับ หรือว่าคนนี้นี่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 โอ้ยอย่าลั่นดิอย่าลั่นดิปืนยิ่งน้อยๆอยู่กระสุน โอ้โหเจอแพ้เลยอาเซดดีครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ย reload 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 โอ้โหไม่ต้อง reload ป่ะ เฮ้ยแรงนะแรงนะ เออตัวนู้นครับ ถึงยังถึงยังมาแล้วโอ้ยเฟรลีตัวเมื่อกี้เหรอ โอ้โหยังอยู่อีกอะ มา มาลุมมันหน่อยจบก่อน เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ นี่คือเจอด่านกว้างๆอ่ะ โอ้โห นั่นแหละครับเพื่อนๆผลงานของเจ้าเซโลในสนามแรก ซึ่งผมว่านะ คือเอาจริงๆเป็นหุ่นที่เล่นโคตรยาก หรือผมอาจจะต้องแบบเฮ้ยฝึกอีกหน่อยฝึกอีกหน่อยเพราะว่า เลือดมันน้อยมากครับผมและ skill ของมันอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันนานไปเราไม่สามารถกดกลับเองได้ไงถ้าเกิดอ่ะใช้ไปสองเม็ดอยากกลับ กดไม่ได้นะต้องรอให้แบบ skill วนจนหมดสี่สิบวินาทีสามสิบห้าวินาทีก่อนครับผม นั่นแหละครับเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเพื่อนๆชอบเจ้าเซโลหรือเปล่าและถ้าเกิดเพื่อนๆมีเนี่ยเพื่อนๆจะเอามาเล่นไหมและใช้ปืนอะไร เอาละครับตอนนี้ได้เวลาแล้วไปดูกันดีกว่าครับผมว่าผู้โชคดีทั้งเจ็ดคนที่ได้ปืนทูทัสไปเนี่ยเป็นใครกันบ้างครับผมไปกันเลยว้าว มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผม ก็คัดลอกที่อยู่ที่ผมให้เพื่อนได้ลง ไอ ดี เอาไว้มาเลย วางไว้ตรงนี้ครับ และ ที่สำคัญนะเพื่อนๆจะ ต้องมี แฮชแท็ก ครับ DMBL ครับผมถึงจะทำถูกกติกามาดูกันผมว่ามีผู้โชคดีที่ทำถูกกติกาอยู่ทั้งหมดกี่ คน อ่ะ จะมีกี่คนครับผมที่ทำถูกกติกาในการรับทูมูทัสไปนะมีอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคน เย้ มาครับผมมาดูกันว่าคนแรกที่จะได้ทูมูทัสไปเนี่ยคือใครครับผมคนแรกคือ Wardon ดับเบิลยู อาร์ Congratulations วู้ฮู้อ่า ถูกต้องนะครับแต่ว่าจะซ้ำหรือเปล่าเอามาวางไว้ก่อนครับผม เอ็น ซี ซ้ำไหมเอ่ย เอ็น ซี ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ป้าย เย้คนแรกครับผมเปิดมาสวยๆ ต่อไปครับผมคนที่สองที่จะได้ คือ คนที่สองครับผม เจอโกรี่ครับผมยินดีด้วยนะครับครั้งนี้จะได้กับเขาไหมน้อง <laughs> ปึ๊บเข้ามาครับผม จี เอฟ นะครับ จี เอฟ จี เอฟ ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป เย้ มาครับผมมาดูคนที่สามนะครับ คนที่สามที่จะได้ทูมูทัสไปนั้นก็คือ อู บิลลาวิสตัน congratulation ใช่ไหมอ่ะบิลวิสตันครับผมอ๋อ อ๊บก๊อปปี้มาครับ เปิดเขาให้ครับผม two three ซ้ำไหมเอ่ย ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไป สามอันแล้วสามอันแล้ว อันที่สี่ครับ มาดูกันว่าใครจะได้ไปอันที่สี่คือใคร โอ้โห วุฒินัน <laughs> ยิ่ง วุฒินันยิ่งพินโย โอเค มา เว้นวรรคเออเว้นวรรคไม่ได้เนอะตัวใหญ่ก็ไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับผม เจ เจ ครับผมจะซ้ำหรือเปล่า ไม่ซ้ำครับผมก็ได้ไปสิจ๊ะ มา คนที่ห้าแล้วครับผมมาดูกันว่าอันที่ห้าทูมูทัส ใครจะได้ไปทูมูทัสอันที่ห้าเป็นของ Agent X Gaming Congratulations ยูฮู โอเคครับเรา วางไว้ตรงนี้ เซเว่น เอส นะครับ มีซ้ำไหมไม่มีครับผมก็ได้ไป ว้าวอันที่หกแล้วครับ อันที่หกจะเป็น ของใครอันที่หกครับผมโอ้โอ user โรไฟครับผมยินดีด้วยนะครับ แหม่ก็เฮ้ยเป็น เราเปลี่ยนใน handle เนี่ยให้มันเป็นชื่อเราก็ได้นะเอาจริงๆปุ๊บก็ให้ครับผม สาม เค ครับ ที เค ซ้ำไหมเอ่ยไม่ซ้ำครับก็ได้ไป เฮ้ย อันสุดท้ายแล้วครับผมอันที่เจ็ดจะเป็นของใคร แล้วดูดิมีแต่แบบ Android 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 iOS มาคนเดียวเองเท่านั้นครับผมคนสุดท้ายจะมีสตรีมมาหรือเปล่า มาดูกันคนสุดท้ายคือ ใคร User Dino หนึ่ง สอง สาม อี อี ยินดีด้วยนะครับ เย้ ซี บี นะครับผม ปั๊บเขาให้ครับผม ซี บี เออ S ไม่ใช่นะครับ โอเคครับผมไม่ซ้ำก็ได้ป้าย อ่า จบจบหมดแล้วหมดแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งเจ็ดคนด้วยนะครับผมเพื่อนแล้วคอยดูกันว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะมีอะไรมาแจกเพราะตอนนี้ก็เข้าสู่อีเวนต์ใหม่แล้วใช่ไหมและไม่เท่านั้นครับผมเพื่อน คือครั้งต่อไปเนี่ย ผมจะมีการจับรางวัลแบบใหม่ครับผมซึ่งจะทำให้ สมาชิกของผมเนี่ยได้ของรางวัลได้ง่ายขึ้นครับผมเพราะว่าผมจะจับรางวัลแยกเฉพาะสมาชิกเลยสำหรับกติกาในการรับรางวัลเฉพาะสมาชิกของผมเนี่ยต้องคอยติดตามกันนะครับผม บอกให้บอกไปให้นิดนึงว่าถ้าเกิดใครยิ่งเป็นสมาชิกช่องผมนานเนี่ยสิทธิ์ในการรับรางวัลก็จะมากขึ้นด้วยว่าแยกจับเฉพาะสมาชิกเลยนะครับผมคอยติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล